โปรแกรมจิต 10 นาที พลังแห่งคำขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสดีๆบนโลกใบนี้ ฉันสัญญาว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ฉันรู้ของการมีความหมายของชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณน้ำดื่มในตอนเช้า ที่ทำให้ฉันสดชื่นทุกๆวัน ฉันพร้อมแล้วสำหรับเช้าในวันใหม่ ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆและความมั่งคั่ง ขอบคุณกาแฟที่ฉันดื่มในตอนเช้า ทุกอย่างมันพร้อมแล้วสำหรับฉัน ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานที่ฉันมีอยู่ เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวิถีทาง ฉันเป็นที่รักและคนสำคัญ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันตื่นมาพร้อมกับความสำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เพื่อน ลูกค้า และผู้คนมากมาย ขอบคุณบ้านของฉัน ที่ทำให้ฉันปลอดภัย อบอุ่นเสมอ ขอบคุณรถที่ฉันได้ขับ ทำให้ฉันปลอดภัยในการเดินทาง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบัน และเงินก้อนใหญ่ที่กำลังเข้ามา ฉันสำนึกรู้คุณบุญคุณของเงินอยู่เสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความเหลือเฟือที่อยู่เพื่อฉันตลอดเวลา ฉันไม่เคยกังวลเกี่ยวกับความมั่งคั่งเลย ฉันรู้ดีว่าฉันคู่ควรกับทุกสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จเท่านั้น นั่นคือความมั่นใจจากฉัน ทุกๆวัน ฉันส่งพลังแห่งความสำนึกรู้คุณออกไป ฉันสมควรแล้วที่จะได้เจอคนดีๆ โอกาสดีๆ และการเงินดีๆ ฉันขอขอบคุณจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุนฉัน ดูแลฉันตลอดเวลา ฉันใช้ชีวิตทุกขณะด้วยความวางใจ ฉันรักจักรวาล ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจในตัวเอง หากทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งก็ราบรื่นเช่นเดียวกัน ฉันวางใจทุกสิ่งที่ฉันทำ เพราะมันคือสิ่งดีกับตัวเอง ครอบครัว และผู้คน ฉันไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากมาย เพราะมันมีอยู่เพื่อฉันอยู่แล้ว ขอบคุณตัวเองที่ไว้วางใจตัวเอง ฉันไม่เคยรู้สึกดีอย่างนี้มาก่อน ในครั้งนี้ ฉันพุ่งเป้าที่เงินก้อนใหญ่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันสำเร็จหนึ่งคน อีกพันล้านคนก็สำเร็จตามฉันเช่นเดียวกัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องสำเร็จ ฉันสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะฉันบอกว่ามันเร็วได้ ฉันทำได้เพราะฉันบอกว่าฉันทำได้ ฉันไม่เคยโฟกัสใคร นอกจากตัวเองและจักรวาล ฉันตื่นมาด้วยวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ ขอบคุณพลังงานนี้ที่ยิ่งใหญ่ทุกวัน ฉันรู้ว่าขุมพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวฉัน ตื่นเถอะยักษ์ในตัวฉันในเช้าวันนี้ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันอนุญาตและเปิดรับ ให้พลังงานดีๆ ไหลสู่ตัวฉันในเช้าวันนี้ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็ราบรื่น ฉันไปไหนก็มีแต่คนเมตตา ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนสำคัญ ฉันรู้ว่าฉันมีชีวิตอยู่ไปทำไม และฉันรู้ว่า ฉันคู่ควรกับการมีสุขภาพดี และชีวิตยืนยาว มีทุกอย่างเหลือเฟือสำหรับฉัน มีทุกอย่างเหลือเฟือสำหรับฉัน ขอบคุณตัวเองที่คิดอย่างนี้ทุกวัน มันคือความคิดของผู้นำที่ฉันคิด ฉันคือผู้นำที่เป็นเลิศ ฉันคือต้นแบบ ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดในสิ่งดีงาม ขอบคุณที่กำเนิดวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ยืนหยัดในวิสัยทัศน์ที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ หากสิ่งนี้เป็นสิ่งดีงาม ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ทุกอย่างราบรื่นอยู่เสมอ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกังวล เพราะฉันมั่นใจ สิ่งเดียวที่ฉันมีในชีวิตก็คือ ความเชื่อใจและมั่นใจ ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ทุกวินาทีมีแต่ความทรงพลัง ขอบคุณ ขอบคุณ ที่สำคัญต้องขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา ขอบคุณผู้มีพระคุณ คนที่เขาอุปการะคุณฉัน ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยสติปัญญา และสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกท่านพวกนี้อยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณด้วยความรัก ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันไม่เคยขาดความรักแม้แต่นาทีเดียว ความรักไหลผ่านทุกอณูของฉัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันทรงพลัง เช้านี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะมั่งคั่ง ฉันพร้อมแล้วที่จะรับเงินก้อนใหญ่ ผู้คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว มันเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตฉันแล้ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณตัวเองที่คิดอย่างนี้ทุกวัน ฉันขอยืนหยัดในสิ่งดีทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ